สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะจะพาทุกท่านเนี่ยมาคัดหุ้นปันผลทั้งหมด หก ตัวที่ดูโดดเด่นน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบการเงินนะคะแล้วก็ตัวกราฟเองด้วยนะคะ และจะมีหุ้นอะไรกันบ้างก่อนอื่นเลยค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยว่าวันนี้มีหุ้นอะไรที่ไอคัดมาบ้างไปเลยค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกนะคะ บี จี ซี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยไอ้ก็เก็บตกมาจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นเด้งในคลิปของอาจารย์ภูมิด้วยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าในวันที่อัปโหลดเพื่อนๆจะซื้อกันทันไหมนะคะ ถ้าเกิดอยากจะได้ปันผลเนาะ เพราะว่าเขาจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลในวันที่ สิบ กันยายนค่ะ เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นซึ่งตัวนี้เองนะคะก็มีการจ่ายปันผลถึง สาม รอบต่อปีค่ะ เรามาดูในเรื่องของตัวสินทรัพย์รวมกันบ้างนะคะ ในไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าแปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูทางฝั่งของ อ่ากำไรสุทธินะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยสิบจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะคะ รวมไปถึงตัว อาร์ โอ อี ค่ะ ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ คิดเป็น พี อี ที่ สิบสามจุดศูนย์สาม เท่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของเทคนิคกันบ้างนะคะ ถ้าดูจากกราฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าราคาปิดอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แต่ว่าเขาเคยทำราคาขึ้นไปได้ถึง สิบสาม บาท แล้วก็ร่วงลงมานะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็มีการลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวกราฟเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆ เปิดแกลบอีกต่างหาก แต่ว่าตัวนี้นะคะให้มองว่าถ้าหากว่าราคาของเขาเนี่ยยังไม่หลุดแนวรับที่ สิบ บาท ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อหรือว่าไซด์เวย์อยู่แถวๆนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเฝ้าได้ค่ะ และก็มองว่าจังหวะที่เราจะเข้าไปเทรดนะคะ หรือว่าจะเข้าไปซื้อเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงราคาสักประมาณ สิบเอ็ด บาทกว่าๆนะคะ สิบเอ็ด บาทสี่สิบ ถ้าเกิดยืนได้เนี่ยก็น่าจะไปต่อค่ะ มาดูตัวที่สองนะคะ อาร์ ซี แอล ซึ่งจะมีการจ่ายปันผลรอบที่สอง โดยขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ สิบ กันยายนค่ะ เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น แล้วก็ดูสินทรัพย์รวมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหนี้สินเนี่ยก็ลดลงด้วยนะคะ ตัว อาร์ โอ อี ค่ะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ราคาปิดล่าสุดค่ะอยู่ที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ตัวกราฟเนี่ยมีความน่าสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีช่วงพักตัวอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็น sideway up เนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะ อยากจะเข้าไปซื้อนะคะ ก็จะให้แนวรับเอาไว้แถวๆ หกสิบสองบาทยี่สิบห้า ค่ะ ใกล้มากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่ หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวที่สามค่ะ บี ซี เอช นะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็มีการจ่ายปันผลรอบที่สองค่ะ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ช่วงสิ้นเดือน แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทต่อหุ้นนะคะ และในส่วนของสินทรัพย์รวมค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสองจุดหกเจ็ด ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตัวหนี้สินรวมเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสิบสี่จุดเก้าสอง ล้านบาท ในส่วนของตัว อาร์ โอ อี นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาปิดล่าสุดค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสามสิบ สตางค์นะคะ ส่วนตัวกราฟเองเนี่ยก็มองว่ายังจะต้องระมัดระวังในการเข้าซื้อนะคะ เพราะว่าถึงแม้แนวโน้มเทรนใหญ่จะเป็นขาขึ้น แต่ว่าในเทรนย่อยนะคะ ระยะสั้นๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการทำ low ลงมาต่ำกว่า low เดิมเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะในระยะสั้นนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมามองตัวที่เป็นงบการเงินนะคะ ในไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สอง จะเห็นว่าไตรมาสที่สองเนี่ยสามารถทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ติดตามกันไว้นะคะ กับหุ้นตัวนี้ บี ซี เอช ค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นหุ้นเมกาค่ะสำหรับเมกานะคะก็จะมีการจ่ายปันผลรอบที่สองนะคะ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลในวันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสอง บาทต่อหุ้น ตัวสินทรัพย์รวมนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท แล้วก็หนี้สินนะคะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดสามสอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งลดลงจากปีที่แล้วค่ะ ส่วน อาร์ โอ อี นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเพิ่มมาจากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวราคาปิดล่าสุด ราคาปิดล่าสุดนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ แนวโน้มของกราฟเนี่ยดูดีเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ เนี่ยก็มีเป็น bullish ฮารามิขึ้นมานะคะ ซึ่งรูปแบบแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดในช่วงขาขึ้นแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงหรือว่าพักนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะปิดต่ำกว่าราคาโค้ดไหม ถ้าเกิดปิดต่ำกว่านะคะ ก็จะทำให้เจ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปได้ค่ะ ส่วนแนวรับนะคะจะให้ไว้ที่ สี่สิบสาม บาทค่ะ และตอนนี้นะคะเมกาเองเนี่ยก็ราคาเกือบจะขึ้นไปถึงไฮเดิมที่เขาทำไว้นะคะ ก็อาจจะสามารถขึ้นไปเทสที่ราคาไฮเดิมได้เนาะอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ ไปดูหุ้นตัวต่อไปนะคะ เป็นหุ้น Brook ค่ะสำหรับ Brook เองนะคะ ก็จะมีการจ่ายปันผลรอบที่ สอง โดยขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาทต่อหุ้นค่ะ มาดูตัวสินทรัพย์รวมนะคะ ในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ จากปีก่อนหน้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นหนี้สินรวมเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น หกร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ล้านบาทค่ะ ในส่วนของตัว อาร์ โอ อี อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ มาดูกราฟกันนะคะ อ่า ราคาปิดล่าสุดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ จะให้แนวรับไว้ที่ ศูนย์จุดหกห้า ซึ่งเพื่อนๆนะคะ จะต้องคอยดูนะ ถ้าเกิดว่าเขาหลุด ศูนย์จุดหกห้า ลงมานะคะ กราฟตัวนี้ไม่สวยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะขึ้นไปเทสกรอบราคาแถวๆ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ได้นะ แล้วก็ยืนอยู่ได้เนี่ย ไอ้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเฝ้ากันได้ค่ะ มาถึงตัวที่ หก นะคะ ก็จะเป็นหุ้น วีคอม ค่ะ จากบริษัท วินคอม เทคโนโลยีจำกัดมหาชนสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ จะมีการจ่ายปันผลรอบที่ สอง โดยขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลในวันที่ สิบ กันยายนนะคะ เงินปันผลที่จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทค่ะ แต่ว่าตัวหนี้สินของเขานะคะ ลดลงจากปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองสี่ ล้านบาท ปีนี้นะคะ ลดลงมาเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็ตัว อาร์ โอ อี นะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาปิดล่าสุดนะคะ ก็อยู่ที่ราคา ห้าจุดห้าศูนย์ บาท ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำไมถึงไอยกตัวอย่างขึ้นมา เพราะว่าเจ้าหุ้นตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูงบการเงินในไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองนะคะ ก็มีการเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวกราฟของเขาค่ะ ถึงแม้ว่าในภาพรวมใหญ่นะ มันจะดูเป็นเทรนขาลงนะคะ แต่ว่าเขามีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราเองนะคะก็จะต้องมาจับตามองค่ะว่าถ้าเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาไม่สามารถจะวิ่งขึ้นไปได้ แล้วราคาเนี่ยมันหลุดลงมาหรือเปล่านะคะ จากแนวรับ ซึ่งไอจะให้ไว้แนวรับนะคะอยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด ถ้าเกิดไม่หลุดลงมานะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการไซด์เวย์ได้ค่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้า Favorite เอาไว้ดูได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นหุ้นปันผลทั้ง หก ตัวนะคะ ที่ใกล้จะจ่ายปันผลเต็มทีแล้วค่ะ แล้วก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยากจะได้เงินปันผลนะคะ ก็จะต้องเข้าไปดักซื้อก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องหมาย XD ค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยไอ้ก็วิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูแล้วว่าแนวโน้มมันน่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยากจะเข้าไปเก็งกำไรไม่ได้หวังปันผลอะไรก็ต้องทำการบ้านต่อนิดนึงนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะรอค่ะให้เขาจ่ายปันผลก็ได้ เพราะว่าในวันที่จ่ายปันผลเนี่ยราคาหุ้นก็จะมีการลดปรับตัวลงมานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวนะที่จะปรับลงมานะคะ เอาเป็นว่าเราไปเฝ้ารอกันได้นะคะ เข้า favorite กันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอชี้แนะว่าไอ้ไม่ได้ชี้นำให้คุณต้องไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวใดนะคะ เพียงแต่ว่าเราหยิบหุ้นที่น่าสนใจขึ้นมาให้กับทุกท่านได้ทำการบ้านต่อเท่านั้นค่ะ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero แล้วก็ตัวไอแลนด์เองด้วยนะคะ หากท่านใดที่อยากจะสนับสนุนค่ะ เรามีบัญชี Donate ที่คุณสามารถจะอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลย หรือจะคลิกที่คำว่าสมัครนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจให้คุณได้เลือก ไม่ว่าคุณจะสมัครแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะได้รับหุ้นการบ้านทุกสัปดาห์ พร้อมๆกับการฟังคลิปนะคะที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้นด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองด้วย ไม่ว่าจะเป็น Instagram ทัทิชาจตุรบุญค่ะ และ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนะคะ ลงทุนโดยใช้สติ และก็เฮงๆรวยๆเทรดกันอย่างสนุกสนานแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ